เราจะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชัน Multi Speed เบื้องต้นนะครับผม นี้เราจะสังเกตก่อนว่าเราจะสามารถ run stop แล้วก็ปรับความถี่จาก keypad นะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็นการใช้งาน Multi Speed เพื่อปรับความถี่นะครับผม โดยขั้นตอนแรกเราต้องปรับพารามิเตอร์ เอฟ ศูนย์จุดศูนย์สาม ซึ่งเป็นพารามิเตอร์ตำแหน่งที่ให้เลือกว่าเราจะปรับความถี่โดยยังไงนะครับผม ของเดิมจะเป็น หนึ่ง ซึ่งเป็น keypad ให้เราเปลี่ยนเป็น หก เพื่อเราจะใช้ฟังก์ชัน Multi Speed นะครับ เราเปลี่ยนเป็น หก แล้ว คราวนี้เราจะปรับความถี่ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องมาตั้งอีกที่ตำแหน่ง เอฟ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับผม ซึ่งเป็นค่าพารามิเตอร์ของอ่า terminal ตรงนี้เป็น ดี ไอ ห้า นะครับ เข้าไปที่โปรแกรม เอฟ ศูนย์ เอ้ย เอฟ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ซึ่งของเดิมจะเป็น สิบสอง เราก็ต้องการใช้ใช้ สิบสอง นะครับ ซึ่งเลข สิบสอง ก็คือหมายถึงว่าฟังก์ชัน Multi Speed หนึ่ง โอเค เป็น เป็น สิบสอง แล้วก็ enter ไปเลย แล้วก็ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ซึ่งจะเป็น อ่า ดี ไอ หก นะครับผม ต้องเป็นเลข สิบสาม อ่ะ ซึ่งค่า default เขาตั้งมาให้เป็น สิบสาม อยู่แล้ว ก็โอเค เราก็กดออก แล้วต้องเข้ามาที่ตำแหน่งพารามิเตอร์ อี หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็นเลือกว่าความถี่เราจะใช้ความถี่เท่าไหร่ อี หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้คือ step แรกคือตอนออกตัวนะครับผม เราจะใช้ที่ศูนย์เฮิร์ตซ์ เราก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร แล้วก็ อี หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คือ step แรกที่เราต้องการให้ให้มัน run นะครับผมที่ความถี่เท่าไหร่ แต่ความถี่ตรงนี้ที่เราจะปรับตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คือถ้าเกิดเรา maximum ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เราตั้งความถี่ไปที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ถ้าเกิด step แรกเราต้องการให้ run ที่ สิบ เฮิร์ตซ์ นั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเปลี่ยนที่ สิบ เฮิร์ตซ์ก็ต้องเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ยี่สิบ แล้วเราก็ enter อันนี้คือ step step แรก อี หนึ่งศูนย์สอง คือ step ที่สอง คราวนี้เราก็จะมาปรับพารามิเตอร์ อี หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม อันนี้ก็คือพารามิเตอร์ที่เกี่ยวกับความเร็ว speed นะครับผม อี หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็นค่าความเร็วเริ่มต้น เราจะให้เป็นศูนย์ แล้วก็ อี หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือ step ที่หนึ่งนะครับผมว่าเราจะให้ run กี่เฮิร์ตซ์ ตรงนี้เราต้องตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม max speed ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็คือถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมฮะ step แรกเราจะลองที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือ สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง step ที่สอง เราจะให้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่า ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ step ที่สามเราก็จะให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้เรามาลองดูอ่ะเดี๋ยวเราลองปรับเบื้องต้นก่อน อันนี้คือสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งเราจะต่อกับ ดี ไอ ห้า ซึ่งเราที่ปรับไปตอนก่อนหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวเราทวนดูให้อีกนิดนึง ดี ไอ ห้า ที่พารามิเตอร์ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์สี่ อ่านี่คือ ดี ไอ ห้า เราเปลี่ยนเป็น สิบสอง ก็คือใช้มันติด speed ที่หนึ่ง แล้วก็ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เป็น multi speed สองนะครับผม แล้วก็เอาสวิตช์มาต่อเลย นี่สวิตช์คือสวิตช์ตัวแรก เราต่อเข้าที่ ดี ไอ ห้า กับคอมนะครับผม ดี ไอ ห้า กับคอม อ่ะเดี๋ยวคอมเดี๋ยวเราต่อ แล้วสวิตช์อีกหนึ่งตัว ต่อที่ ดี ไอ หก กับคอมนะครับ มารวมกันต่อเข้าที่คอมเราลองปรับไปความถี่นี้สวิตช์สวิตช์ตัวที่หนึ่งซึ่งจะต้องเป็น สิบ เฮิร์ตซ์ อ่ะเมื่อเราโยกสวิตช์ตัวที่หนึ่งจะเป็น สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม เมื่อเราเปิดสวิตช์ตัวที่สองต้องเป็น ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งเราตั้งไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ step ที่สามคือถ้าเกิดเราโยกสวิตช์ตัวที่หนึ่งกับสวิตช์ตัวที่สองพร้อมกัน มันก็จะนำค่าความถี่ของสวิตช์ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองมารวมกัน อย่างนี้ สิบ เฮิร์ตซ์ สวิตช์ที่สอง ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เมื่อรวมกันก็จะเป็น สามสิบ เฮิร์ตซ์อันนี้เราก็จะได้สาม step แบบง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาลอง run กันดู อันนี้เรา run ที่ keypad เลยนะครับ กด run แล้ว สิบ เฮิร์ตซ์ นะอินเวอร์เตอร์จะ run ที่ สิบ เฮิร์ตซ์ ต่อไปเป็น ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม อันนี้คือ step ที่สอง ยี่สิบเฮิร์ตซ์ step ที่สาม ก็คือ สามสิบเฮิร์ตซ์ ที่เราตั้งไว้นะ step ที่สาม สามสิบเฮิร์ตซ์ ถ้าเราอยากได้เพิ่มมากขึ้น step ที่สี่เราก็เอาสวิตช์มาต่อเพิ่ม คือตรงนี้ลูกค้าต้องเข้าใจใน การทำงานของหลักการของเลขดิจิตอลเลขฐานดิจิตอลนิดหน่อยนะครับผมซึ่งไปลองศึกษาดูได้ มันสามารถใช้งาน multi speed สูงสุดได้ถึง สิบหก speed นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลดมาสิบเราก็ค้างสิบไว้ แล้วก็ปิดยี่สิบไปก็จะลดลงมาเหลือสิบ ลองไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับผมขอบคุณครับ